Hi คุณพฤษภแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 29.1 ลัคนาราศี พฤษภนะคะ คุณพฤษภนะ ผู้ที่เกิด 20 เมษาถึง 20 พฤษภา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในช่วงหลุบครึ่งหลังของกันยา 63 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไง ในคนที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้ว โอเค เอาล่ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวพฤษภที่ จะเกิดขึ้นในช่วงลูปครึ่งหลังของกันยา 63 นี้นะ ใบแรกเลย เป็นตัวแทนของคุณนะ หนึ่งไม้เท้า แม่มดนี่แบบ สงสัยจะ รับสายปรึกษาเยอะไปนะ ดูเออไงไม่รู้หลังๆเนี่ย เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วแม่มด เอาล่ะ พลังงานของคุณเป็นหนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มต้น มีไอเดียเกิดความคิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้สิ เช็คต่อนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นกับชาวพฤษภที่ in relation มีคนคุย สี่เหรียญ สองเหรียญ ขอเช็คต่อนะ ขอเปิดพลังงานต่อ สี่ไม้เท้า เอาล่ะ คุณพฤษภบางคนนะคะ มีพลังงานของ การนำพาใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงลูป นี้ EP 29 29.1 นี้ค่ะ เป็นคนที่งานนำพามา เงินนำพามาธุรกิจนำพามานะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เคยผ่านกระบวนการแต่งงาน เขาอาจจะเป็นคนที่คบใครบางคนหรือ ยังไม่แห้งไม่ขาดกับใครบางคน มีใครบางคนอยู่ข้างหลังเขา หรือ ในทางกลับกันอาจจะเป็นคุณพฤษภที่มีใครบางคนแล้วไปเริ่มโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆแล้ว งานเงินนำพามาคน ที่มาจากการเรียนอะไรบางอย่างนะคะ การเรียนนำพามาก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มีครอบครัวแล้ว เก้าดาบ พลังงานน่าจะเป็นในลักษณะของใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางคุณพฤษภหรือคนที่คุณคุยดีลอยู่ในตอนนี้ คบอยู่ในตอนนี้ มีครอบครัวแล้ว นะคะ เป็นพลังงานในลักษณะแบบนี้ ดูเหมือนกับ ค่อนข้างจะ เหมือนยังหาทางออกไม่ได้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นพลังงานที่คุณไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีใครบางคนอยู่ แล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่ชัดเจนแน่นอน มามาไปไป เป็น relationship แบบเทาๆนะคะ ไม่ชัดเจน เป็นลักษณะของ อาจจะเข้าไปเป็นมือที่สาม ของใครบางคน หรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของชาวพฤษภ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่ มี relation นี่ไงสามดาบ นี่อย่างที่แม่มดบอกว่ามันหาทางออกไม่ได้ นะ คุณมี9ดาบ คุณมี3ดาบ คุณมี2เหรียญ อยู่ในช่วงแบบ คาบลูกคาบดอก อยู่ในช่วงที่ เครียดในเรื่องของ relationship นะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภแม่มดจะขอขยายให้คุณพฤษภกันและกันที่มี relationship นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะชาวพฤษภ อ่ะ Two of Wands สองไม้เท้าสองเหรียญ พลังงานจะเหมือนกันเป็นเรื่องที่ ซ้ายหรือขวาใครกับใครไปต่อไม่ไปต่อ จะหยุดหรือไม่หยุดจะจัดการยังไงนะคะ พลังงานดู ค่อนข้างที่จะใบนี้เลยนะ Two of Arrows คุณมีสองไม้เท้า คุณมีสองลูกธนูแล้วคุณก็มี สองเหรียญ ลำบากใจหนักมากนะคะพฤษภ ลำบากใจเป็นช่วงที่ต้องคิดหนักมากนะจ๊ะ คิดหนักมากนะ เช็คต่อ Tradition พลังงานคือคนที่มีครอบครัวแล้ว เข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาแล้วคุณพฤษภ เหมือนกับ ไปต่อไม่เป็นเนื่องจากว่าเขาก็ยังอาจจะยังไม่แห้งไม่ขาดกับครอบครัวเขา แล้วเหมือนหาจุดยืนไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีที่ยืนเราก็หาที่นั่งก็แล้วกันนะแล้วค่อยๆคิดนะคะ ของพวกนี้ คิดง่ายๆว่า มันถูกศีลหรือเปล่าอะถ้ามันถูกก็ทำแต่ถ้ามันผิดก็ไม่ต้องทำ มันง่ายมากนะถ้า ใช้ head only ไม่มี heart นะคะ หรือคุณพฤษภมีครอบครัวแล้วมีใครบางคนเข้ามาแทรก เข้ามาจากงานเข้ามาจากธุรกิจเข้ามาจากการเรียนนะคะ มีครอบครัวหรือมีแฟนนั่นแหละนะมีคน ของคุณอยู่แล้วมีใครเข้ามาแทรกซึ่ง ไปต่อไม่ได้ เขาเรียกว่าทางตันนะคะ ค่อนข้างจะตัน ตึบ ดิ่งดาวพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ สำหรับปัญหาที่คุณพฤษภเจอและเป็นพลังงานที่แรงที่สุดในช่วงลูปครึ่งหลังของกันยานี้นะคะ ขยายพลังงานต่อคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่ใช่ไหมชาวพฤษภ จักรวาลบอกว่า it is safe for you to love มันก็คงไม่ safe หรอกถ้ามีใครมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ไม่ safe แน่นอนนะคะ soulmate เข้ากันได้ดีหรือ มันดึงกันด้วยพลังงานนะ trust คือ คุณพฤษภเครียดเพราะอะไรเพราะว่า คนที่ใช่ต้องเจอในเวลาที่ใช่ It is safe for you to love เพราะฉะนั้นเวลาไม่ใช่ มันไม่ safe อยู่แล้ว นะคะที่จะไปต่อที่จะรักต่อที่จะให้ใจต่อนะคะ soulmate soulmate ต้องมาในเวลาที่ใช่คู่แท้คู่บุญนะความเป็น soulmate คู่จิตคู่วิญญาณเนี่ยจะต้องไม่มาในเวลาที่เรา มีใครหรือเขามีใครนะคะ trust คุณพฤษภอาจจะคิดว่าฉันจะเชื่อใจเขาต่อไปได้หรอ ซึ่งถ้าในพลังงานแบบนี้ก็คงจะเชื่อไม่ได้นะคะเอาล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวพฤษภอยากจะรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงนะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นนะคะติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ LINE ID นะคะ แม่มดอ่านพลังงานจากรูปนะแล้วก็ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงก็ นั่นแหละ เตรียมใจไว้ด้วยละกัน เพราะว่ามีหลายๆคนก็ไม่ได้เตรียมใจ แล้วก็ บางทีก็อึ้งกิมกี่ไปหลายสายกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เอาล่ะ อ่ะ เช็คด้วยไพ่ครูดีกว่าว่า ครูมีอะไรอยากบอก ไพ่แม่มดซาร่านะจ๊ะ ขอบคุณ 7,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดซาร่าขอบคุณร้อยร้อยรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจ ซึ่งได้จากสำรับนี้เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณ 80,000 subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้ ถามครูบาอาจารย์ให้ พฤษภดีกว่า มีใครบางคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะ เขาเป็นคู่กรรมเก่า และ ครูบาอาจารย์บอกว่าเขาอาจจะเป็นครอบครัวในอดีตชาติของเรา แต่อาจจะไม่ใช่ในภพชาติปัจจุบันแล้วนะ เพราะฉะนั้น จะแปลความหมายหนึ่งก็ได้ว่าครูบาอาจารย์อาจจะอยากบอกว่าเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะ เช็คดีๆ คุณพฤษภบางคนอาจจะโป๊ะ นะคะ อาจจะโป๊ะ ซึ่งถ้าเป็นการหาทางออกคือ ถ้าหาทางออกไม่ได้ให้ออกทางเข้า บล็อกเทหันหลังหักดิบนะคะ คนที่ใช่ ต้องเจอในเวลาที่ใช่ ในโมเมนต์แบบนี้ Head only ไม่ต้องมี heart ใช้สติปัญญา ไม่ต้องมีความรู้สึกในด้านความรัก เพราะว่ามันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด โอเค นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่ in relation มี relation นะคะ มีคนคุย ทีนี้แม่มดจะเช็คพลังงานชาวพฤษภที่โสด ผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภา ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภที่โสดในช่วงหลุดครึ่งหลัง กันยา 63 ลัคนาราศีพฤษภดูได้หมดนะ หรือคนที่มาส่องนะคะ เวลาที่แม่มดให้คำปรึกษาก็คนที่มาส่องก็เยอะ Page of Cups เด็ก เกิดอะไรขึ้นเด็กคืออะไร เช็คต่อนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวพฤษภที่โสด King of Pentacles เช็คต่อ คนโสด มีคนมาขายขนมจีบเหรอ King of Swords น่าจะจริงนะ คนโสดหัวกระไดไม่แห้งงั้นหรือ Oops <laughs> Hermit นิ่งเลย นิ่งเลย ชาวพฤษภนิ่งเลย คนโสด 6ไม้เท้า คนโสดอาจจะได้เจอใครนะคะใครใครใครบางคน หรือหลายคนหรือมากกว่าหนึ่งคนงานนำพามานะคะ การเรียนนำพามา The Chariot แบบไม่ทันตั้งตัว อีกสักใบหนึ่ง High Priestess ตอนนี้คนโสดก็เครียด หัวกระไดไม่แห้ง เช็คขยายจากจักรวาลถามจักรวาลให้ว่าพลังงานเกิดอะไรขึ้นชาวพฤษภที่โสด 3ธนู Three of Arrows 3ธนู คนโสดกับคน ไม่โสดจะเหมือนกันเอานะจ๊ะ คุณได้3ดาบ1คู่ Hurt โอเคหนึ่งเลยโสดเพราะต้องไปเป็นคนในเงามืดของใครบางคน ซึ่งพลังงานก็ลิงก์แล้วก็มี High Priestess ซึ่งเป็นพลังงานเงามืดนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่ต้องใช้สติใช้ปัญญาหนักมาก3ถ้วย มีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์3ถ้วย1เหรียญ2คือคนโสด อาจจะ มี choice มากกว่า1ก็มากกว่า3คนและงานและเงินนำพามานะคะ3คือคนโสดมีคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือ คนโสดที่เป็น single mom single dad อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้แบบ กับครอบครัวเราก็ยังไม่แห้งไม่ขาดอะไรเงี้ยนะดูค่อนข้างจะเทาๆไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็ฝุ่นก็ค่อนข้างจะตลบพอสมควรนะคะ คือคนโสดกับคนไม่โสดพลังงานค่อนข้างจะลิงก์กันในแง่ของ ความไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เอาล่ะ อุ๊ปส์ แม่มดจะเช็คต่อให้ ชาวพฤษภที่โสดนะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ ขยาย จักรวาลมีอะไรอยากสรุป จักรวาลบอกให้คุณ love yourself first รักตัวเองให้หลงรักตัวเอง พอคุณรักตัวเองแล้ว ก็จะ เลือกได้ว่าจะ ทำยังไงต่อ ทุกอย่างจะจัดการได้ลงตัวนะคะ Religious factors ถ้ามีใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆกลับมานะคะ ให้รู้ไว้ว่า คุณกับเขาศีลไม่เสมอกัน และให้กลับมารักตัวเอง นะคะ หรือถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเขามีครอบครัวแล้ว หรือเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขายังเข้ามาหาชาวพฤษภที่โสด ก็ให้ระวังไว้ เพราะเขาเป็นคนที่ ศีลไม่เสมอเรานะคะ Getting to know each other มันมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะพฤษภจ๋า ก็น่าจะมากกว่า2คนเพราะคุณมี3ถ้วย ตรงนี้ คุณมี High Priestess ตรงนี้ แล้วคุณก็มี3ดาบ โอเค ดูไม่ลงตัวนะสำหรับชาวพฤษภที่โสดนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วก็ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น โอเค เอาล่ะ ทีนี้แม่มดจะเช็คด้วยไพ่ครูให้ ขอบคุณ 7,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณ 80,000 subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิวเลย ซึ่งได้เพราะสำรับของครูบาอาจารย์แม่มดนะคะ รีวิว ขอบคุณทุกรีวิวใน EP 29 ที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง โอเค ถามจากครูบาอาจารย์ให้ชาวพฤษภที่โสด โอเค ครูบาอาจารย์บอกว่ามีการมาของใครบางคนซึ่งเป็นคนเก่าๆ น้ำหนักจะเยอะสุด ก็เลย ให้ love yourself first ให้รักตัวเอง แล้วก็ให้รู้ไว้ว่า การกลับมาคุยกลับมาเจรจาอาจจะเกิดการโป๊ะ แล้วก็มีการห่างกันอย่างกระทันหันนะคะ มีการเจอใครบางคนหรือกลับมาอย่างไม่คาดฝันของใครบางคน กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจา blah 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 whatever แต่ยังไงก็ตามแต่จักรวาลก็เตือนเรื่องของสิ่งที่ไม่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภจักรวาลดูเหมือนสำหรับคนโสดอาจจะเชียร์ให้ move on โอเค เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงลูป EP 29.1 ยังไงเราเจอกัน EP 30 ต้นตุลานะจ๊ะ แม่มดSARAH มบรุย see you.